โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม JJackzx และเราอยู่กันในเกม BlackClover m Rise of the Wizard King กันอีกเช่นเคยนะครับผม มาครับผมนานๆทีเรามาเล่น PvP กันหน่อย เนื่องจากอ่าในอีก สอง สัปดาห์ข้างหน้ามันมี War Guild เนาะเราต้องขึ้นลีกสูงไว้ ตอนนี้ผมก็อยู่ลีกสูงแล้ว อยู่อันดับที่ สามร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับผม แต้มชัยชนะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ แต้มเนาะ ทีมที่ผมใช้เนี่ยเป็น debuffer อย่างเนซ่าอัตตาแดง แล้วก็ support เป็นเนโรเซเคนะ แล้วก็มี attacker เป็นลูมิเอลของเรานะครับผม อ่ะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะ เนี่ยผมก็จะมารีวิวอัตตาแดงพอดีเลย อัตตาแดงเนี่ยคือถ้าทำถึง ห้า ดาวเนี่ย เขาจะให้ผลปิดกั้นสถานะผิดปกติกับพันธมิตรทั้งหมดเป็นเวลาหนึ่ง turn นะครับผม คือเมื่อเริ่ม turn มาเนี่ย เริ่มการต่อสู้มาเนี่ย คือไม่มีใครทำอะไรเราได้นะ ไม่ตี stun ไม่ตี slow อ่าโอเค ตัวก็จะประมาณนี้
僕たちは
มาดูของลูมิเอลผมหน่อย
分かり合える。
ลูมิเอลผมใส่เป็นการ์ดเฟอร์โกเลียนร่างแรกนะ คือการ์ดของเฟอร์โกเลียนร่างแรกเนี่ย เขาจะให้ผลให้ผลเพิ่มความเสี่ยงที่ทำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเรามีพลังชีเมื่อเรามีพลังชีวิตสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วลูมิเอล turn แรกเขาเป็นคงกระพันอยู่แล้ว คือถ้าไม่โดนเราไม่ไปเปิดเขาก่อนเนี่ย ยังไงเราก็ตีเขาตายแน่นอน เพราะว่าลูมิเอลมันติดคีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม เขาติดคีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราเอา เอ็ม เอ ที เค มาที่ หนึ่งแสนสามพัน เลย กับพกคี damage มาอีก สองร้อยสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม คือแบบทิมทีเดียวแตกแน่นอน ถ้าเราไม่ไปเปิดก่อนเขานะ แล้ว meta เนี้ยมันคือ meta วัดใจนะ เพราะว่าทุกคนไม่ใส่ speed อยู่แล้ว speed ทุกคนจะเท่ากันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า ถ้าทำขึ้นมาเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับผม นี่คือข้อดีสำหรับคนที่ยังไม่ได้สุ่มลูมิเอลนะ คือตรงนี้ผมก็ไม่ได้ใส่ speed นะ นี่คือข้อดีสำหรับคนที่ยังไม่ได้สุ่มลูมิเอลคือ คุณอย่าทำขึ้นเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ ทำแค่ หนึ่งร้อยสิบห้า ก็พอ เพราะว่าถ้าทำขึ้นเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ speed จาก หนึ่งร้อยสาม เนี่ย มันจะกลายเป็น หนึ่งร้อยห้า แล้วลูมิเอลเนี่ยเปิดหลังดีที่สุดนะ ลูมิเอลเนี่ยเปิดหลังที่ที่สุด เซตอุปกรณ์ที่ผมใช้ก็คือนี่เลย เซตที่ผมเปิดให้ดูบ่อยๆนี่แหละ เป็นดาบติดดาวกับ อ่า เป็น crit damage ติดดาวนะ อ่า stat ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปลุยกันในเกมเลยดีกว่า พูดพร่ำทำเพลงเยอะ ไอตัว sup ที่เหลือกับ debuffer เนี่ยไม่ต้องเปิดละ เพราะว่าอยู่ที่การทำของของแต่ละคนอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวแต่เดี๋ยวผมขอเช็คของนิดนึง ถือว่าเป็นการเปิดให้ดู
黒の暴牛の絆は
ด้วยแล้วกัน
絶対に断ち切らせない。
อ่า อันนี้ผมใส่เป็น speed สี่ชิ้นแล้วก็เกราะเนาะ
私はセク。
ดูของเนโรผมแป๊บหนึ่งว่าผมใส่ถูกหรือเปล่า เดี๋ยวไปเล่นในเกมแล้ว เอ้ย ทำไมเขาตีเราแรงจังเงี้ย โอ้โห เป็นทีมเฟอร์โกมืด แล้วเราค่อนข้างจะแพ้ทางเฟอร์โกมืดนะ แต่เราลองครับผม เราลุยครับผม ผมไม่กลัวครับ แพ้ทางแต่ไม่กลัว เพราะเรากดมือ แล้วเขาผสานมาก่อนเลย ให้คงกระพันกับเนโรเซเคเข้าไปก่อนนะ อ่า จังหวะนี้เขามีคงกระพันอยู่ อ่า มีอมตะพูดผิด คือลูมิเอลเนี่ยเขาจะบล็อกอมตะ แต่เขาไม่ได้ล้างอมตะนะ นั่นแหละคือข้อเสียของเขา อืม จังหวะนี้ผม ลด ลด เอช พี ของวาเนสซ่าแมวไปก่อน ลด เอช พี ของวาเนสซ่าแมว แล้วก็ใบ้ไปที่เฟอร์โกเลียนแขนขาดนะ อืม ดูเอลโคโลมา แอตตาละปั่นเลย สะท้อนไหม ไม่สะท้อนนะ จิ้มด้วย skill สองไปก่อนครับผม ติดคีย์ทุกตัว แล้วก็ลงไปนอนหนึ่งตัว จังหวะนี้ผมจิ้มไปที่โนเอลก่อนเลย แตกไหม แตกครับผม แล้วก็จิ้มไปที่เซเคเขาก่อน หนึ่งแสนห้าหมื่น แต่ไม่แตกนะ ไม่แตกว่ะ เช็คแป๊บ อมตะเหลือหนึ่ง turn นะ เดี๋ยวผม stun อ้าว stun ไม่ติดลืม โอ้โห เพราะว่าไอ้เนี่ยไง ไอโนเอลอ่ะมัน skill สองทิ้งไว้ เดี๋ยวผมกาง skill สองเซเคก่อนเลย เพราะว่า skill สองเซเคเนี่ยมันจะ ถ้าโดนตีปุ๊บมันจะเด้ง barrier โอ้โห เด้ง barrier แต่ว่าลูมิเอลเราลงไปนอนแล้วอะอืม ลูมิเอล โอ้โห แล้วบังคับตีด้วย อา บีไม่สะท้อนหมด โอ้โห แล้วบังคับตี ชั่วมาก อือหือ สะท้อน พลาดเลยไม่เก็บ ไม่เก็บไอ้ตัวนั้นก่อน เต่ามาด้วยอันติ โอ้ แย่ละ ผมจะปาดเขาตายไปเนี่ย มีลดความเสียหายลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เอช พี อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น แล้วผมใส่เป็นเซตเกาะมา ปาดแตกไหมเนี่ย อ่า โอเค ปาดแตกอยู่ครับผม เข้าไปที่ หนึ่งแสนสามหมื่น นะ ช็อตนี้เรา auto ได้เลย น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดละ จะสร้างโล่ก็สร้างไป อือหือแต่เราตีเขาไม่เข้าเลยนะ ถ้าเขากลาง skill สองคือเราตีเขาถ้าเขาไม่แตกเนี่ย ไอ้ damage ที่เราตีเขาไปเนี่ยมันจะไปสร้างเป็น barrier ให้เขานะ อันนี้คงต้องรอยาวๆเลยอะ นู่นละ turn ที่ห้าสิบอะ เห็นไหม damage ที่เราสร้างให้เขาเนี่ยจะกลายเป็น barrier ให้เขา ก็อดทนดูหน่อยนะครับผม อันนี้พยายามทำให้มันเร็วละ เคาะไป skill สอง turn ที่ห้าสิบแล้วเสร็จเรา แตกไปครับผมสำหรับเกมนี้นะ
お姉さんのお仕置きよ。
damage ลูมิเอลเราก็ทำไปที่หนึ่งล้านหกแสน damage เลยนะ โอ้เฟอร์โกเลียนเขาก็ทำไปที่หนึ่งล้านสี่แสน damage เหมือนกันนะครับผม ไปลุยกันที่เกมต่อไปเลย โอ้เป็น เป็นเฟอร์โกเลียนอีกแล้ว ทำไมเขาฮิตเฟอร์โกเลียนกันจังเลย มันแก้ทางลูมิเอลเราไง แล้วก็เป็นยืนคู่กับโนเอลเจ้าเก่าอีกแล้ว เพราะว่าการ stun นะ แล้วผมโยน skill หนึ่งไปที่ยูโน่เขาก่อนเลย จะได้ไม่ต้องมาใบ้ลูมิเอลเรานะครับผม อ่าแล้วช็อตนี้ผม อ่ากลาง skill สองก่อนดีกว่า damage ที่เขาตีมามันจะได้เป็นโล่ให้เรานะ เราปั่นเพิ่มเต็มไปก่อน เพิ่มป้องกันสมบูรณ์ให้กับทั้งทีมเลย ยูโน่ skill มา เป็น skill สอง โนเอลกลางโล่แล้ว เรา stun เขาไม่ได้เลยนะจังหวะเนี้ย ผมจิ้มไปเลย หมดตี้ไหม แล้วโนเอลผมจิ้มเขาไม่เข้าเฉยเลย เพราะว่าอะไรเอ่ย ถ้างั้นผมไปจิ้มเจ้า เสียงเคงก่อนดีกว่า จิ้มเสียงเคงแล้วก็เอา skill สองจิ้มโนเอลไปไม่แตก อืม stun ไม่ได้ใช่ไหม stun ไม่ได้แต่เรา skill สองได้เนี่ย ไม่ให้เขายืดระยะเวลาอมตะนะ แล้วเราก็ใบไปที่โนเอล อันตีมาเลย โอ้ อีหยังวะเนี่ย แตกเฉยเลย ไปกัก skill ไงเราอะ ไป ปาดไป โอ้ ไม่แตก ปาดไปไม่แตก stun คอไหม แตกไหม โอ้ย คอก็ไม่แตก ไอ้บ้า แล้วรีเลือดกลับมาเต็มอีกแล้ว ลืมเคาะธรรมดาไปก่อนนะ อืม เดี๋ยวเราเคาะธรรมดาไปก่อน ป้องกันการรีเลือดนะ กลาง skill สองครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามไม่มีตัวสร้างโล่ละ อ่า เป่า skill สองมาแต่ว่าไม่สามารถยืดระยะได้นะ อมตะของเขาต้องมีอมตะอยู่เท่านั้นถึงจะยืดระยะเวลาอมตะได้ สำหรับเฟอร์โกเลียนร่างนี้ ulti ไปเลยนะ เดี๋ยวเรา ulti ไปเลยแตกไหม แต่เขามี skill สองไง โอ้โห เข้าไปแค่หนึ่งหมื่นห้าร้อย damage หรืออะไรเนี่ย เบามาก พอไป โอ้พยายามเพิ่ม damage ให้เยอะที่สุดนะ เอาตีไปฮะ โดนเนโรเราตีไปไง
お姉さんのお仕置きよ。
เออ โนเอลเหรอ เนโรบอกเนโรก็ชอบแอตตาเหมือนกันไง โนเอลจะมาแย่งได้ยังไง อ่ะลุยกันต่อที่เกมต่อไปเลยครับผม ทีมนี้น่าจะเป็นทีมเดียวกับเรานะ ตัวที่ปิดไว้น่าจะเป็นเนโรเซเคนะ อ่ะ อย่างที่คาดเดากันผม เป็นเซเคนะ ตัวที่ปิดไว้ ผสานจากวาเนซ่ามาก่อนเลย แล้วก็ผสานขึ้นไปครับผม ลดความคล่องตัวของเนโรเข้าไป จังหวะนี้เราจิ้มไปที่แบ็กแอตตาเลย อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า อ่ะโอเคอยู่ครับผม ฝั่งเขามาเปิดก่อนนะ ฝั่งเขาเปิดก่อนแบบนี้เราก็จิ้มไปเลยครับผม ปิดงานเลย แล้วซ้ำด้วยอันติอีกหนึ่งที จบไปครับผมสำหรับเกมนี้
お姉さんのお仕置きよ。
เกมที่สามนะเพิ่งจะเป็นเกมเร็ว เนื่องจากสองเกมแรกเนี่ยเจอแต่เฟอร์โกเลียนนะ โอเคครับ ไปลุยกันที่เกมสุดท้ายเลย โอ้โห น่าจะตึงคนนี้ เนโรห้าดาว ทำมาได้ยังไงเนโรห้าดาว แล้วเป็น อย่า โอ้โห แล้วชาลอตเขาลางใบติด จะรั่ว งั้นผมต้องลดความคล่องตัวเนโรเขาให้ติด โอเคครับผมติดอยู่ ลดความคล่องตัวเนโรเขาติดแล้ว อืม ผมทำยังไงดี อ่ะ ใบซ้ำไปที่ชาลอตแล้วกัน เผื่อว่าไอ ไอเจ้าลูมิเอลเราเปิดก่อนมันจะได้อันนี้ไง เขาเรียกอะไรอะ มันจะได้ตีแรงๆ แล้วปั่นเพิ่มเดฟไปครับผม อ่ะ ตามคาดเลย คือมันจะไม่มีดวงดีทุกรอบหรอก คือลูมิเอลเราเปิดก่อนมา สองสาม รอบแล้วไง รอบนี้เกมมันก็ต้องให้ฝั่งตรงข้ามเปิดก่อนบ้าง ก็บอกแล้วไงว่ามันเป็น meta วัดดวง meta เนี้ย โอ้โห จิ้มมา โชคดีครับผม แอตตาเราไม่แตกอย่าแตกนะ เออ ดีมาก แอตตาลูก แล้วผม ulti ไปที่ลูมิเอลเขาเลยไง เรียบร้อยครับผม สามแสน damage จิ้มต่อไปที่เนโรเซเค ไม่เป็นไรครับผม แอตตาเราปาดทะลุโล่อยู่แล้ว
これなら。
ใบ skill สองไป skill สองไป ถึง ulti ของพระเอกของเรา แอตตาแบ็กดีไวเดอร์ ผมไม่ เอ้ย แอตตาธรรมดา ผมไม่เห็น skill ulti มานานละ ขอดูหน่อยนะครับผม แอนิเมชันของ skill ultimate ของแบ็กแอตตาเรา ปาดไปครับผม ปิดเกมไป
お姉さんのお仕置きよ。
โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ